ช่องตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น Toyota Corona ปี เก้าสาม นะครับ เปิดราคามาแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผม เครื่อง สองจุดศูนย์ เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม แอร์เย็นมาก เจ้าของบอกเพิ่งเปลี่ยนยกชุดมาใหม่เลยครับ ใช้งานอีกยาวๆ เอกสารเล่มพร้อมโอนนะครับ รีวิวดูรอบคันกันก่อนนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม กับราคาเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจก็ลองโทรพูดคุยสอบถามดูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานครับ ภายในยังสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาด สภาพโดยรวมแล้วยังสมบูรณ์สมบูรณ์เลยครับ โตโยต้านี่ก็แบบว่าสภาพมันก็ซื้อไปขี่ได้เลยครับ ไม่ซ่อมไม่งองแง ครับผม และคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ